มาสด้ามอบรางวัลผู้ชนะเลิศกอล์ฟเยาวชน โครงการ Mazda U S College PREP Junior Golf Championship สองพันยี่สิบห้า ผลการแข่งขัน ปรากฏว่าเยาวชนที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับ Middle School เป็นเยาวชนดาวรุ่งดวงใหม่จากประเทศไทย ที่ผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้ ทั้งประเภทเยาวชนชายและหญิง คือเด็กชายพักพาคิน เชษฐ์พงพันธ์ คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และเด็กหญิงกิรณาบัตรพันธนะ คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง ในขณะที่เยาวชนผู้ชนะเลิศในระดับ High School ได้แก่เควินไคซินเซีย จากประเทศจีน คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนชาย และแพชชั่นซู จากประเทศสิงคโปร์ คว้าแชมป์ประเภทเยาวชนหญิง และที่สำคัญมีเยาวชนทั้งชายและหญิงจากประเทศไทย ติดอันดับถึง หก คน จากจำนวนทั้งหมด สิบหก คน พร้อมร่วมเดินทางไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมเยาวชน ที่มาสด้าร่วมกับ The Agency Recruiter ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดหาทุนการศึกษา ด้านการกีฬาสำหรับเยาวชน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเยาวชนไทย และนานาชาติ และมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า Mazda Family ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ สนามกอล์ฟฟีนิกโก กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี